สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับตอนนี้ ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเรามาอยู่ที่ แม่น้ำปัตตานีนะครับ ที่เห็นพี่น้องประชาชนเดินอยู่นั่นคือ ริมฟุตบาท เหนือตลิ่งแม่น้ำปัตตานีนะครับ แม่น้ำปัตตานีได้จมลงไปกับ น้ำไปเรียบร้อยนะครับน้ำเอ่อล้นท่วม ล้นตลิ่งไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้น้ำจาก รอบนอกแม่น้ำปัตตานีกำลังไหลเข้าสู่แม่น้ำปัตตานีเพื่อไหลลงสู่ทะเลนะครับ ด้านนั้นคือสะพานศักดิ์เสน เดชานุชิตครับ นี่ครับไหลลงสู่ สะพานศักดิ์เสนีเพื่อที่จะไป ทะเลอ่าวไทย ที่ปากอ่าวปัตตานีครับ นี่ครับน้ำไหลเชี่ยว กรากมากนะครับ เป็นมวลน้ำที่มาจาก จังหวัดยะลาครับ จังหวัดยะลา ต้นน้ำแม่น้ำปัตตานีนั้นนะครับ ต่อเนื่องมาจากเขื่อนบางลางอำเภอเมืองสตาจังหวัด ยะลานะครับไหลผ่าน อำเภอกรงปีนัง อำเภอเมือง ยะลา เข้าพื้นที่ อำเภอยะรังปัตตานี ก็จะมีเขื่อนปัตตานีอีกเขื่อนหนึ่งนะครับเป็นเขื่อนขนาดเล็ก แล้วคงจะหลังจากนั้นก็ไหลลงเข้าสู่ แม่น้ำ ปัตตานีไหลลงสู่ทะเลนะครับ นี่ครับ ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ครับ น้ำไหล เชี่ยวแรงมากนะครับเพื่อลงสู่ทะเลอ่าวไทย จากจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับคือสะพานเดชานุชิตไปถึง ทะเลอ่าวไทยก็ประมาณ 3 กิโลเมตรครับ 3 กิโลเมตร นี่ครับ น้ำจากด้านบนนะครับ ก็จะไหลผ่าเข้ามาตัวเมือง ปัตตานี หลายทิศทางนะครับ จากตำบล ตะลุโบะ ตำบลปะกาฮารัง แล้วก็ตำบล ดอนรักของ อำเภอหนองจิก เข้าสู่ตัวเมืองยะลา ก็จะเอ่อล้นมา เข้าสู่แม่น้ำปัตตานีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนอก แม่น้ำปัตตานีเขตเทศบาล เมืองปัตตานีครับ บริเวณนี้บริเวณ หน้าศาลหลักเมืองปัตตานี ข้างโรงเรียนเบญจมราชูทิศ นี่ครับลานวัฒนธรรมหรือลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ครับ ถามว่าวันนี้น้ำใน เทศบาล เมืองปัตตานีลดลงบ้างไหม คำตอบก็คือลดลงประมาณ2 เซนติเมตรนะครับถ้าจากเมื่อเช้านี้นะครับ น่าเชื่อว่าพรุ่งนี้ ถ้ามวลน้ำจากยะลา มาถึงพอดีก็อาจจะทรงตัวประมาณนี้ครับ ก็ดูว่ามวลน้ำยะลาปัตตานี ยะลาจะมาเมื่อไหร่ถ้ามาก็ อาจจะเยอะกว่านี้นะครับเราดูคืนนี้ครับ สิ่งที่เป็นตัวแปรก็คือ น้ำทะเลหนุนหรือไม่นะครับ ถ้าหนุนการไหลลงสู่ทะเลก็จะช้าลง ครับนี่คือแม่น้ำปัตตานีใจกลางเมืองปัตตานี ระหว่างสะพานเดชานุชิตและสะพานศักดิ์เสนีครับ สวัสดีครับ